กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ สามสิบหก วันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด คมสันแก้ว สามสองสี่ วันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ข้าพเจ้าในคมสันสุแก้วขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและพระมนต์ต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิงข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะและบทตัวอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิ สุสวากขาโตภควตาธัมมังธัมไอธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สองบทบูชาพระพลิมนาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุริลังมุนิพุโตคุณีหิทารามาโนธานิปรมิหิจติสติยวชิมังหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุชิมิรัตนตยังธัมมังจารามิสุทินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาริเสตาขชตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสนตุสักโมกทังสเกกาเมจตุเปสิริสิกขรตเตจระเขวมณิทิเประเทชคเมตรุนาคเนเขวถุมิหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชราถาลวิสเมยะขากันนปานาคาติสันตาสเนกยังมุนิวรจนังสัตโตมิสนันโตธรรมสวนกโลยมนัตตาธรรมสวนกโลยมนัตตาธรรมสวนกโลยมนัตตา บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสนคมนาปาฐาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่สิบไอ้บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานั้นเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชินะโสติมิหุนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชินะโสติมิหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชินะโสติมิหุนตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนะปะนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธัสสะลีละจิตตังธัมมังนะเมรัตนพุทธัสสะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุทธัสสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนยวหังสัมมาสัมโมสลิตวัตถุวิเศษภูตังปัญโยยายุตตคุณโยควะสัพพวตังอสุมิตยมหิปิตเถวยถา ติทันเตเอกังวินาเทตเรสัมมะสัมภเวนะโลเกกถาจิเจเจเลนจปตุภูตัง คัมภีรยานุสยังอติทุตสถังวิญญูหิปันทิตาชเนหิเวชันเจรูปังโลกัมหิเกจิกถันจุพลพนิยังเกสัญจีสุถุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิหิเยวัชนะตายสุวิสุตัมปิ สมุปปสตังมนสีสุทธปสาทฐานัง ปุญญธิกานมสมุตตมะปุญญะ ไอปุญญนาภูมังทุกขาปโมจนะมุขาสรนังคตานังพุชาระเหสุอปรามังปะอภิปูชเนยังนิพพานะสิจกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสัมมาละเสือธนะหิสิทธิยาจะสาดุหิอัฏฐะ กุสะเลหุปะเสวนียังปณิหิจาปิสรนังคัมมนียะเมวะตสมาหิตังติรัตนังสรนังคตมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนะมัสสมนาปุเชมะจาปิสัสตังสุปปสนจิตตาตถานุปาลิจริยาตถารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเอเตเชนะตัสสะจัสสะปิโสวติโหตุโยเจทะธัมมวนิยมมหิปะมานะภูโตโลกุตาราพิสยมโยเนโตสุโพชังสโตปานิสสะยะจยายะอยัมมปิโหตุวัตถุตเยปาริจิโตสุปปสาทกาโล บทที่แปดนามกระเอนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมลาปะกโถสัมมังวุพุโทสุกโตวิมุตโตมารัสสะปะสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถันจวินายกันจะตันเตยสาเตเชสิติโอตุสัมพันธรยาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุตเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยนิโกธัมมทารัสสะทารีสาตาวุโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปปทาลังอุปสันตราหังสันติสาเตเชสิติโอตุสัพพันตรยาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปุปกิเลสเตชตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะ สวากขตะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสิสาสานามามิพุทธานุภาพุทธังสมาสีละทิฏฐิงตันติยสาเตเชสิติโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนมกุนโมการอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังคตาปิวิสุทธิสาลิ เอสีละทิฏฐิโนนโมโอมตยารัทสะรัตนยสะถาสกังนโมโอมกะ โอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิเคนตุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตชินะวิธิมิหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมุทรมหาสมัยสุตเอวเมสตังเอกังสมยังภควาสกิสุวิหติกปิระวัตุสมิงมหาวนิมาตาภิกขุสังเกนะสติมจามัตติหิภิกขุสติหิสเปวะอะระหิสตาหิจุวาสุติหิตวตายพุยนะสนิปติตาหนติภวันตังสัตยานายภิกขุสังฆจะอาทุโขจุตุนังสุทาวตกายกนังเทวนังอิตถโหสยังโขภควาสกิสุวิหติกปิระวัตุสมิงมหานะมหาวนิมหาตาภิกขุสังเกนะสติมจามัตติหิภิกขุสติหิสเปวะอะระหิติหิตติหิจโรสัตุหิตวตายพุยนะสนิปติตาหนติภวันตังสัตทัสสะนายภิกขุสังฆจะเนนุนัมมยปีนะภวะตินุปสังกมยมะอุปัสสังกมิตวะปะโตสันติเกปเจกถาภสยามติอตโกเตเทวเอตาเทวตาสยทปินามะพะวะปุริโสสมิตังวะ สมัยิตังวะผังภาษาเลยภาษาตังวะผังสาผังสมิเจเอวะเมวะสุทาเวสิสุเทเวสุอันตริตาปะโตปรโตปโตระหังสุอัตตโขตาเทวตาภวันตังอภิวเทวะเอกัมนังอาทังสุเอกัมตันทิตาโกเอกาเทวตาภวโตสันติเกมังคทังอภสิ มหาสมัยโยปนัสมิงเทวกยาสมคตาคตมาอิมังธรรมสัมมยังทักิตายโยปราชิตาสังคติอัตถโขปราเทวตาภวโตสันติกีอิมังคทังอภสิตตราภิโกสมาทังติตังอัตโนชุกามกังสารเทวนิตานิคาเหตวาอินทิยานิรคติปันติตาติอัตถโขอปราเทวตาภวโตสันติกีอิมังคทังอภสิ อภาติเจตวา ขีลังขีเราเลงคังอินทกีลังโอหจะมะมิชเตจนะเจตุทาวิลาจุขุมันตาสุนัตตาสุตุนะคติทโขปราเทวตา ภวโตสติกีมังทังอปติเยกจิพุทธังสนังคตาเสนติขมิสติอปยมภูมังเออปุยภูมิปหายมนุสังเทหัง เทวกยังปุริปุริสินติอรโขภวะภิกขุมันติสีพุยนะภิกขุเตสสรุวัฏตุสุเตวัตตาสนิปตาหุติตถาคตังสัสนายภิกขุสังกัจจะยิปิเตภเวเอหิติงติตามัทนังอโรสัมมาสัมพุทธเตสัพเพภวตานังสัพพะปโยเทวตาสนิปติตาเอสังเสยทิเวมหังเอตระหิยิปิเตภเวภุสันตินาคตามัทนังอาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัพเพภวตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปติตาภุสันติเสยทิเวมหังเอตระหิเยอจิกิตมิภเวเทวกนังนามานิกิตยิสมิภเวเทวกนังนามานิเทติสมิภเวเทวกนังนามานิตงนาถาธาตุกังมนสิโกธาปาสิสมิติเอวมันติติโกเตภิกขุภควโตปัจจตโตภวายตถโจะ สิโลกัมมนุกสมิระหมสตาเยเอตตาสิตาเยสตาคลิปลังปิตตาสมัยตาปุตุติวัสเลนาโลมังสาปิตมโนทัตมนัสสาสุทาวิเว วิปัสสานมนาวิลาพัญโยปัญจเตยอัตตวามนิกปิลวัฏเวตโตมนิตถาสาวเกสระเตเทวกยาเพื่อนตาเตวิชนะถาปิโกเตจาตปามนุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตหุเอนังมนุสนา สัสนังอปเกสตัมมัทุงสาสังอัทสลิงสตังเกสหสนังอนุสานามัสงปเกนตมัทุขุงทิสาสภาบุตาหุตันจัสพังพิญยะวะวะคิตวานัจจกุมาตโตมนิยิตถาสาวเกสนังเตเทวกยาเพื่อนตาเตวิชนะถาปิโกเยวหังคิตยิสมิคิริหิป อนุปุปโสสัตตาสาวเวขาภมากปิลวัตวา อิทิมโตชุติมันตวันนวตยุสัสสิโนมธรรมนาภิกขุพุนังสัพเตงนังจตาตายมวตายขานานาตวิโนทิมโตชุติมันตวันนวตยุสัสสิโน มธรรมนาภิกขุพุนังสัพเตงนังตาตาคิลติสาสายขานานาตวิโนทิมโตชุติมันตวันนวตยุสัสสิโนมธรรมนาภิกขุพุนังสัพเตงนังอิเจเตโสรสาสายขานานาตวิโนทิมโตชุติมันตวันนวตยุสัสสิโนมธรรมนาภิกขุพุนังสัพเตงนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตวิโนทิมโตชุติมันตวันนวตยิสัสสิโนมธรรมนาภิกขุมุพุนังสัพเตงนังกุมบรยาคากุโกเวปุลเวปุลสานิเวทนังปินโรนังสาสังสตาสาสังนังปยุปติ กุมพิโรเดชะโกสปะคตัมติวนังปุเรมันจติสังราชาทตาลตุปัสสะปัสสติคณมนังติติมหาราชายสติโสปุตปิตตะภาวนะมาภา อิทิมโตชุติมโตวนวัตยิสัตติโนมสัมนาภิกุงพุนาสัมติวนัง ทักขินันจติสังราชาวินุโนตปัสสติกุมนังติปติมหาราชายสติโสปุตปิตตะภาวนะมาภา อิทิมโตชุติมโตวนวัตยิสัตติโนมธรรมนาภิกุงพุนาสัมติวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสตินังคณังสิติมหาราชายสติโสปุตปิตตะภาวนะมาภา อิทิมโตชุติมโตวนวัตยิสัตติโนมธรรมนาภิกุงพุนาสัมติวนังอุตารันจติสังราชากุโลตปัสสติยขันังติปติมหาราชายสติโสปุตตปิตตะภาวนามาภะลันทิมโตชุติมโตวนวัตยิสัตติโนมธรรมนาภิกุงพุนาสัมติวนังปุริมาทิสังทัตตะรโถทักขินารุณโกปจิวินาวิรูกวิรูปโกกุโลตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจโตโรทิสัทธรามนะอาทังโสเวนิกเปลอทเวเตสังมโยมยาวินุทัสสาวอาคูจเนกาตถามยากุเตนทุเอเตนทุวิภูกุจวิโตทหะจันทโนกามสิจุ กามสิโถจากกินนุคันทุเนคันทุจปานันทุปปัญโยจทิวสุโตจมาสลิจิตเคเจตเสโนจคันธโพนะโลราชาชโนตโพ อาโคปัญจติโกเจวะเต็มพรุสุริวัชถาเอติเจเนจาดาชาโนคันธภาสาริหิมัทมนาภิกุมพินาปิติกนังอาดาคุตมสานาคเวสาลาสหตจกากัมพตลาอาคุปยคาสยิทิยมนาสตลาถาจาคุณคายเสโนอเดวนมหานาโกตุปะคตมิติวนังเยนะคาราเจสา สหสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธิกุเวหายสาเตวนะมัชปตาจิตาสุปนาอิติตา อิติเตสะนามังเพตทานาชคานาคราชานามาติสุมาโตเขมมังกติพุทธันเหจิหิวจหิปยันตานาคาสุปนาสนามกังสุปทังชิตาวิหารเทนาสมุทังสราติตาภัตโลวัสวัติเตอิทิมันโตเยสเตโนกังชาม มหาปิจมาอสุรอาทนาเวคสาเวปจิติตุจิติจะปหาลโทนมุเจสหตันจะปริปุตตังสัพเพเวโรจนมากาสนิตวาปริงสินังลาหุปนมุปะขมุงสมยุทันเนปตเตพุนังสัมติวนังอโปชเดวะปตวิจเตโชโยตถามงดนาวรนาเทวาโสโมจยสะธรรมิตากุณากายกาอคุเทวยสติโนทัสเตยถากยาตเปนันตวิโนอิทิมโตชุเตมันตวันโนตยสติโนมัทมนาภิยมพินันตติวนังเวดุเจเทวาสลิจะจะอาสมาจตุเวมาจนิสุมนิสาเทวาจันทุมุกูปะโต ปะกิตาสุเรสุเมสาเทวาสุริยมากูปะกิตานาคตนิปะกิตวาคูวันนาลาอากามันทวลาหกาวาโสนังวัสโวเสโตสโกปะคับปุรินทุทัสเตยถากายาตเปนันตวิโน อิทิมโตชุติมโตวันโนมตยิสติโนมัทมนาภิกุมพินันตติวนังอดาคุณน้ำทาพุเทวาจำนักคิตกาเรวอริทกาจดโลชาจะอุมาปุพันนิพัสโนวัฒนาสาธรรมจะจะอรุตาจะนิยกาสุรจะสุริยะรุจิลาคุอโควัฒเนติโนทัสเตยถากายาตเพนันตวิโนอิทิมโตชุติมตวันนวติทัสเตโนมัทมนาภิกุมพินันตตินัง สมนามหาสมนามนุสามนุสติมากิทาปตุกาอาคุโอคุมนุสติกาอัตถโครโยเทวเยโจโลโตเยจะโลหิตวาสิโนปะคามหาปะคาอาคุเทวเยสติโนทัสเตเตระถากายาสเปนันตวิโนอิทิมโตชุติมโตนมัตยสติโนมัทมนาภิกุมพินังติวนังตุกกมหานาอาคุเวคราสาหะพุทธตะไกหาปะมุขะอาคุเทวจักนาสถามตาลปชามิตกาจยสติโนทยังอาคาวจโนยุติสาเวสติทัสเตเตระถากายาสเปนันตวิโนอิทิมโตชุติมโตนมัตยสติโนมัทนามานาภิกุมพินังติวนัง เขเมียตุตายามกตกาจยสติโนสัมปิตกลัมเสถาโชตินามาจาสวานิมติโนอาโคอัฏฐาโกวะเรเมตาทัสเตทัสถากายาสเปนันตวิโน อิทิมโตชุติมโตวันนวันตยสติโนมัทมนาภิกุมมิตันติวนังตเตเทวนิกยาสปินันตวิโนนมันวินาคนยุนเยจันเยสติสาสหปทิชติมะเคลังโอคตินมนาสวังทักกิมคาตลังนักจังตังวสิตติตังทุปรามาปรัมโตจัตตุปุตายทิมโรสนะสนังกุโรติโถจัตตุปะคตติวนังสาธาพัมโนกนังมหาปามพิติติปโนชิติมโต พิสมากายโยยสสิโสทัสเสตะอิสราคุปเจกวัสวัติโนเตสัญชามัจโตอาคาลิโตปริลาลิโตเตยสัพเพมิเตเสนเทเทเวสัพพมเกมรัสเสนาภิกมิปัสสกันสามที่ยัง เอถากนาถาพนาถาดาคินะพัทมุทัวสมันตาปริวาริธรรมาโวมุจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปเนนาตละมหาจัสกลางกตวนะเพระวังยะถาปุตเมโคเอตโกเมโคทนะยันโตทวิจุโกตถาสุปจุทวเตสังกโทสยังวเสตัญญาสปังอภิญญาววัคคิตวานะจักโคมัตโตมยิตถาเตาเกสนะเตมาราเสนาภิกตาเตวิชนาถาภิโก เตจะอัตตปะมุรุสตวะพุทธศาสนังเวตลาคะเวตลาคิปกันมงเนสังโลมปิชายังสเพวิหิตาสังมาพิยติตายสติโนโมทันติตาปุเตหิสาวกเตชนะติตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตังมังคตมังปฏิรูปเทสาวโสจะปุเพกจะกตปุญญาตาอัตต สัมมาปณิติจะเอตัมมังคตมังปะหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกโตสุภาษิตาจยาวาจเอตัมมังคตมังมาตาปิตุอุปทานังปตะทารัสสะสังฆโหอนากุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคตมังตานันจะธรรมจริยันจะเอจริยาจะยาตะกานันจะสังฆโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคุตมังอรติวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมปันมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคุตมังคารโวจะนิวโตจะตันตุติจะกตัญญุตากะเลธัมมัสสวนังเอตัมมังคุตมัง กันติจะโสวจสตาสมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากจะเอตัมมังคุตมังตโปจะธัมมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสิกริยาจะเอตัมมังคุตมังพุทธัสสะโลกัตธัมมิหิ จิตตังยสสะนกัมปติอโศกังเวชังเกมังเอตัมมังคุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพะ ทาโสถิงเขติตันเตสังมังคลมัน มังคละมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริญญังกิจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายัง รัตนังมริตังนันโน สมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังมริตังเอเตนะสเจนะตุเดหโตขยังวิรคังอมตังปณิปณิตังยะถาจคาสักยมนีมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังมริตังเอเตนะสเจนะสุวเดโหติ เอโหตุ ยัมพุทธเศรษโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันนะตะริกัญญามาโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมระนังมิตังเอเตนะสเจนะตุเนโตเยปุคลาอัฏฐสตังปัสถาจตาลิเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขะตัสสะสาวไกเตสุทินานิมาพลานิอิทัมปิสังเคระนังมิตังเอเตนะสเจนะสุเนโต เยสุปยุตตามมนัสสาทะเลเหนะนิกามิโนโคตามัส สาสนามหิเตปฏิปตามิตังโอยคอยหารัฐามุทานิพุติงพุทธมนาอิทัมปิสังเคระนังมริตังเอเตนะสเจนะโสเดโตหินังปุรนังนวังนัตถิสัมภวังในตนะ เอวิรัตตจิตตายะติเกโพสมิงเตขีนพิจาอิอาวิรุณิฉันทานิพันติทีลายถาธรรมยัมปฏิโปอิทัมปิสังเคระนังมริตังเอเตนะสเจนะโสเดโต บทที่สามบทสวดธรรมบทสาสวะอัตตาหเวชิตังสยโยยาจายังตาราปชาอัตตตันตตะปุสตานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะขันธโพนะมาโรสหพรัมนาชิตังอปปะชิตังขยราตถาโรปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะปกตาชานะตาปัสสตาราตามสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเมเอตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปรยมาอิติกิรยมาปฏิกสัมปทานินมาอัตตกาหิตุมานยคหินะมาอากาลปริวิตเกนะมาทิฏฐิเนชานขันติยามาภพะรูป ตายมาสมโนโนคารุยธาโตเมเหอัตตนาวะชนยทอิเมธัมมากุศลอิเมธัมมาสวัชชัยอิเมธัมมาเวนยูคารยิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอาหิตยะสุขายสมาติ อาตตุเมเหปะชะเหยถะยถาตุเมเหอัตตนวะชนยถะอิเมธัมมากุศลอิเมธัมมานวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสถาอิเมธัมมาอสมตาสมาธินาอาหิตยะสุขายสมาติอาตตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปริยสูตรอุปริยติชีวิตปมายุงชรุปนิตสานัตถันติตานาอิ เตตังพยังมรเนปิคัมมโนปุญญานิกายราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตปมายัง ชรุปนิตสานัสันติตานาเอตังพยังมรเนปิคัมมโนโลกามิสังปจเหปจเหสังกีเปโขโยธากายเยนะสังยโมวจายอุทัจจริจิตสาตังตตัปปิตสาสุขายสโหติ ยังชีวมาโนปกรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขามาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกติงขจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสสติอนิอาถานิพิติตุเขเอสัมมโคทุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพิติตุเขเอสัมมโคทุติยาสัพเพธัมมาอนัตติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพิติตุเขเอสัมมโคทุติยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกัจฉโลกอปันนกัฏฐานเมเกสุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังกันเหยะอปันนกังบหุงเวสนังยันติปปะตานิวานานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสสังกยะตาจิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนมัตมุตตมังเนตังสนมาคมะสัพพทุกขามุจติโยจะพุนทันจะธัมมันจะสังฆจะสนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญะ สัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสามุปาทังทุกขสะจะ อติกมังอริยยันจะอัถังคิกังทุกขุ ปัสสมาคะสมะคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนมุตตมังเอตังสนมาคมะสัพพทุกขาภุมจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวะขเมยะนปฏิกังเขอนาคตังควรไม่ควรหนึ่งสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปีนันตังอปปัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็สิ่งนั้นก็ไปรับไปแล้วสิ่งและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่มาถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติอาสังเฮลังอาสังกุปังตังวิทาหนะนุรัวเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวกิจจามาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งในหิโนสังคลันตาไอสังคลันเตนะมเหตเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มี แก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะ มะทันตันนิตังตังเวปเตกาลโตติสันโตอาจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุค ย่อมเรียกย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวัน และกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดไปพินหปัจเจ ไอปัจจะเวคณปะทะชาดาธรรมโมมิชลังอนิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงเกิดความแก่เป็นธรรมดาพยาธิธรรมโมมิพยาธิอนัตโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้แบบได้วนาทีธรรมโมมิมันนังอติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหินานาเปหิเอปนาเปหินานาโพเวนาโพเราจะเราไม่ต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพราก จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามัสสโกมิกรรมไม่ทายทุกกรรมไม่อยู่ในกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกริสัมกายานัง วาปปกังวาตัสสะทายโทภวิสมิ เราทำงานใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทเขาเลยต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหพินังปัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนังถาภุกปตาจินทุกขภยปตาจนิพยาสกปตาจนิสกาโหตุสพเพปิปโนเตวตาจามเหสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพะสิทยาทานังพระตุสัตยาเสรังลังตุสัพพทาภาวนาวิตาโหตุเขนตุเทวตาคตาสัพเพพุทธปรปตัพเจกนาจยังพลังมหันตานันจะเสยนะละขมมันมิตรปโต บทที่สิบบทสวดเทวตาปฏิชานะขายเทวตาสันติวาลวาสินุเปกเรปฏิเกลเต่งเต่งแต่ธรรมะทานเนมนะโพนตุปุชิตาตุเนกโรเตชะวิหารคันเนเจราจามชานาวกาเจพิโกสลามกาธนาตุปตกาเคมะกามาเชสานิขมาเจสลับสัมปนาพุตาสุกิตาพตุเตชะรพุชายปิจันทะสัมภวะสังเสรตา สังเทสังเสยตาทโวปปเนกาเนงากังธรรมรังปริเตตเปปิตุกตะกโรสุสักยังทตุจิลังคตังธรรมโมธรรมทราจปุกลาสังโฆตุสมังควาอะไรยเจตยจะอเมรักตุตัตธรรมโมสเปปิธรรมจริโนวุฒิสัพปปริยมะอัปธรรมเมเลปเวทิเต บทที่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานกถาปุญญติฐานิกตตะยานัญญานิกตานิเมเตสัจจปกิโนโหตุสตานันตปมานกาเยปิยาคุณวันตาจัมไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายติถาวาอัญเยมัชฌตาเวเรโนสัตตาสิสันติโลกสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปันเจกัจจตูกาลาสังสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตเตสยังเยจิมังมัปปะไอนัปปะชานันติเทวังเตสังนิเวทยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเป็นการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ยอมไม่สันย่อมย่อมไม่ทราบให้การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายทินานะปุญญานัง มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาหิตุนาสเปสตาสัทธังตุอเวลาสุขจิวิโนเขมเขมัปปทันจะปปปตุเตสตาสิจตังตุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุเคราะห์ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลพระต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ